โอเคเสร็จเรียบร้อยนี่ค่ะเดี๋ยวเราไปเทใส่พิมพ์กันเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนนี่ก็คือพิมพ์ของเรานะคะวันนี้เราจะมาทำเป็น วุ้นสีพาสเทลเป็นแท่งนะคะทุกคนเรามาเริ่มเทวุ้นใส่พิมพ์กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน นี่ค่ะวันนี้เราจะมาทำนี่ค่ะนี่คือวุ้นนะคะทุกคน เราจะมาทำวุ้นสีพาสเทลกัน อุปกรณ์ที่จะมีนะคะก็จะมีนี่ค่ะ นมญี่ปุ่น กิวนิวนะคะ น้ำตาลซาโต้นะคะ ผงวุ้นนะคะทุกคนนี่ค่ะ แล้วขาดไม่ได้คือนี่ค่ะสีพาสเทลเราจะมีสีผสมอาหารด้วยนะคะนี่ค่ะแล้วก็ใส่ผงวุ้น กับน้ำตาลลงไปนะคะทุกคน แล้วก็เติมน้ำเข้าไปอีกสองร้อยมิลลิลิตรนะคะเราจะแช่ ให้ผงวุ้นมัน มันฟูก่อนนะคะทุกคนค่ะเติมน้ำเลยค่ะ สองร้อยมิลลิลิตรนะคะทุกคน คนค่ะขอช้อนคนหน่อยค่ะ นี่ค่ะ พักไว้สักห้านาทีนะคะ นี่ค่ะหลังจากที่เราแช่วุ้นอิ่มตัวแล้วนะทุกคนเราก็จะเอาวุ้นมาตั้งไฟกันเลยค่ะ แล้วเราก็เปิดไฟเลยค่ะทุกคน
加熱メニューです。加熱を始めます。
เราเปิดไฟอ่อนๆนะคะ แล้วคนตลอดเลยค่ะ วันนี้เราจะมาทำวุ้นสีพาสเทลกันนะคะทุกคน พอเดือดแล้วใช่ไหมทุกคนกะว่า วุ้นเราละลายหมดแล้ว เราค่อยจะเติมนมลงไปอีก สองร้อยมิลลิลิตร นะคะทุกคน พอเดือดแล้วนะคะทุกคน เราก็เติมนมไปเข้าไปอีก สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะทุกคน เพราะเราต้องการสีพาสเทลนะคะ แล้วก็คนต่อค่ะ นี่ค่ะทุกคน หลังจากที่เราคนรอวุ้นเดือดนะคะทุกคน เราก็มาเตรียมสีค่ะ สีตัวนี้คือ ปริมาณหนึ่งช้อนชานะคะทุกคน แต่ละสี นี่ค่ะ เรามาเติมวุ้นใส่สีกันเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ เรามาเติมวุ้นลงไปเลยนะคะทุกคน วุ้นที่เราต้มตะกี้อ่ะ ห้าสิบมิลลิลิตร เติมลงไปเลยค่ะ
ว้าวจางจังเลย
ว้าว โอเค เติมลงไปเลยค่ะ อันนี้ก็ห้าสิบมิลลิลิตร นะทุกคน ว้าว สีพาสเทล ต่อไปสีม่วงค่ะ
สีน่ารักมากเลย
โอเคค่ะ ว้าว โอเค ต่อไปสีแดงค่ะ เราไม่ได้แดงหรอกทุกคน ได้เป็นชมพู นี่ค่ะ ต่อไปสีเขียวค่ะ อุ้ย สีหวานจังเลย ต่อไปชมพูนะคะทุกคน ทุกคน ชมพูกับแดงแม่ว่าเริ่มจะไปทางเดียวกันแล้วอ่ะ ใส่ใส่เลยค่ะ รู้ไม่เป็นไรค่ะ สีฟ้า โอเค เสร็จเรียบร้อย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเทใส่พิมพ์กันเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน นี่ก็คือพิมพ์ของเรานะคะ วันนี้เราจะมาทำเป็น วุ้นสีพาสเทลเป็นแท่งนะคะทุกคน เรามาเริ่มเทวุ้นใส่พิมพ์กันเลยค่ะ โอเค นี่ค่ะ ต่อไปเรามาเทสีม่วงกันค่ะ ต้องเทเบาๆนะคะ ตะกี้แม่ทำหก เจ๊อิงบ่นใหญ่เลยทุกคน แล้วต่อไปสีเขียวค่ะ
ใส่จานเนาะ ไม่มีจานที่ไหน
สีเหลืองค่ะ
ชมพู
แดงค่ะ
อ่าเดี๋ยว แล้วก็
ชมพูค่ะทุกคน นี่ค่ะ เราได้เจ็ดสีแล้ววุ้นเราก็เหลือเราเอามาเทใส่อะไรดี
พิมพ์หัวใจ
พิมพ์หัวใจนี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าตู้เย็นกันเลยนะคะทุกคน